ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้า จะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ
สวัสดีครับ พบกับผมหมอภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ก็ยังออกคลิปมาให้กับท่านผู้ชมที่ติดตาม เอฟ ซี ของผมนะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายปักษ์นะครับสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหา หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้ว อาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกรกฎอย่างที่คุณเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสีย หรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ในช่วงปักหลังของเดือนเมษายนนี้ จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง เราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ ถ้าพูดถึง ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็ยังผะอืดผะอมกับปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจอย่างที่ตนเองต้องการนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะครับ เพราะว่าตำแหน่งของดาวความรักคือดาวเสาร์เนี่ย ตอนนี้มันโคจรตกในเรือนของมรณะ หากท่านใดมีคู่ครองมีคู่ชีวิตก็ต้องบอกเลยว่า ช่วงนี้หวานอมขมกลืนนะครับ ความรักมันก็ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้ดีอะไร มีแต่แย่ลงหรือมีแต่ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเพราะการที่ตำแหน่ง ดาวความรักไปตกเรือนมรณะแล้วมันไม่ได้ตกเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆตกระยะเวลายาวประมาณสองปีเศษจนถึงกลางปีสองห้าหกแปดนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะต้องเอ่อมีปัญหา ทุกข์ระทมนะครับ กับความรักหรือคู่ครองของคุณอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นในตอนนี้มันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับปัญหาอาจจะเกิดจากความไม่อดทนความเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันหรือปัญหามือที่สามหรือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองต้องห่างเหินห่างไกลกันไม่ค่อยได้เจอเจอกันหรือมีความไม่ลงรอยซึ่งกันและกันก็ได้ฉะนั้นคุณต้องประคับประคองความสัมพันธ์ให้ได้จนถึงกลางปีสองห้าหกแปดถ้าประคับประคองไม่ได้ปัญหาก็จะน่าจะเกิดขึ้นนะครับช่วงนี้ก็ต้องพยายามทำใจร่มๆเลยเพราะระยะเวลาที่ดาวความรักเสียมันค่อนข้างจะเสียนานใช้ระยะเวลานานอยู่พอสมควรฉะนั้นการที่ใช้ระยะเวลานานเนี่ยมันก็ทำให้สภาพจิตใจสภาพแวดล้อมของเราเองก็เสียตามไปด้วยอะไรๆก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจ หงุดหงิดนะครับแล้วก็ ฟังคนอื่นหรือฟังคนรอบข้างแล้วก็รู้สึกขัดหูขัดตาขัดใจอารมณ์ของคุณก็มักจะเป็นอย่างนี้เสมอๆนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณก็ยังต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับเรื่องของความรักอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าตำแหน่งดาวความรักไม่ดีถึงแม้คุณจะเจอใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ก็ไม่ได้ถือว่าจะมีความโดดเด่นแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเข้ามาแล้วอาจจะมีคุณสมบัติไม่มากพอไม่เพียงพอที่คุณจะคบหาหรือเอ่อปฏิสัมพันธ์กันในระยะยาวต่อไปอาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งพอรู้นิสัยใจคอมากขึ้นก็รู้สึกว่าสันดานด้านลบนะครับด้านมืดของอีกฝ่ายหนึ่งออกมาก็จะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคฉะนั้นอย่าเพิ่งตกลงปรงใจอย่าเพิ่งผลีผามอย่าเพิ่งใจร้อนเกี่ยวกับเรื่องของความรักผมว่ามันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ รอจนกว่าพ้นกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้วทุกอย่างน่าจะดีขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้าง ดาวการงานก็ เหมือนกันนะครับเพราะว่าตำแหน่งของดาวราหูเนี่ยซึ่งมาโคจรในเรือนกัมมะหรือในเรือนการงานตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับและมันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ฉะนั้นปัญหาเรื่องของการงานยังมีอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ความเบื่อความเซ็งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานยังเป็นไปได้อยู่นะครับเพราะว่าดาวราหูมาก่อกวนจนถึงเดือนตุลาคมปีนี้ นี่เข้าสู่ในช่วงเดือนเมษายนก็ยังเหลือระยะเวลาอีกประมาณร่วมหกเดือนเลยทีเดียวที่ปัญหาตรงนี้ก็ยังสะสมปัญหาอยู่บางทีคุณอาจจะรู้สึกเอ่ออยากเปลี่ยนงานอยากหางานใหม่หรืออยากมูฟไปอยู่ในสถานที่ใหม่ก็ได้นะครับซึ่งระยะเวลาอีกหกเดือนเนี่ยมันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่แล้ว final ก็คือเดือนนี้กับเดือนหน้าเนี่ยดาวการงานของเรามันตกเรือนวินาศด้วยมันก็แปลความหมายว่าเราอาจจะรู้สึกว่า ไม่ไหวละต้องหาทางปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและจะเปลี่ยนไปอยู่ที่อื่นแต่ยังสังกัดเดิมก็ได้หรือจะเปลี่ยนหน้าที่ใหม่ตรงจุดนี้ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนสังกัดใหม่ก็ได้นะครับผมมั่นใจว่าถ้าคุณเปลี่ยนในช่วงระยะเวลานี้ก็ยังมีแนวโน้มที่จะหางานใหม่ได้เลยทันทีนะครับเพราะว่ามีดาวพฤหัสจะมาตกในเรือนการงานของเราในช่วงวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้เป็นต้นไปนั่นก็แปลความหมายว่าถ้าคุณอยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องงานลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายของคุณดูไม่แน่อาจจะมีโอกาสที่จะได้งานที่ดีขึ้นหรืออย่างน้อยคุณสบายใจกว่าตรงจุดเดิมก็ได้หรือถ้าคุณตึกตรองไต่ตองกับครอบครัวแล้วอยากจะหางานอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูในเรื่องของการเงินกันดูบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎพื้นฐานเนี่ยเป็นคนที่การเงินเสียเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะว่าดาวเจ้าเรือนก็คือดาวอาทิตย์อาทิตย์ก็คือทรัพย์ร้อนเวลาได้มาก็ต้องมีเรื่องมีเหตุที่จะต้องจ่ายหรือเสียออกไปเป็นประจำสม่ำเสมอ แต่ในช่วงปักหลังของเดือนเมษายนนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับย้ายเข้าสู่ในเรือนกัมมะแสดงว่าการเงินคุณอาจจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต จากการทำงานจากการทำหน้าที่ของคุณเป็นนายหน้าหรือขายของออนไลน์หรือได้เงินมาจากการกระทำของตนเองไม่ว่าจะเป็นภาระหรือหน้าที่อะไรที่คุณทำอยู่ไม่แน่อาจจะมีโอกาสที่จะได้เงินมาแบบฟลุกๆด้วยเช่นกันฉะนั้นในช่วงปักหลังของเดือนเมษายนการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างดีอย่างต่อเนื่องนะครับหรืออย่างดีไปอีกประมาณเดือนครึ่งเลยทีเดียวฉะนั้นการเงินของเราในตอนนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับถ้าจะพูดถึงในเรื่องของโชคลาภก็มีโอกาสที่จะมี โชคลาภเหมือนกันเพราะว่าตำแหน่งของดาวโชคลาภคือดาวศุกร์ในช่วงนี้โคจรเข้าสู่ในเรือนลาภะและและก็ดาวโชคลาภตัวนี้ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีซึ่งก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวฉะนั้นโอกาสที่คุณจะเสี่ยงโชคหรือได้รางวีรางวัล ในงวดสองงวดที่จะถึงนี้เชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้ก็ลองเสี่ยงโชคดูเอาเป็นเลขใกล้ตัวหรือเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวของเราเช่นเลขวันเกิดเลขบัตรประชาชน เลขที่อยู่อาศัยของเราเลขกทรถอะไรที่มันแวดล้อมรอบตัวเรามีโอกาสที่เราจะ ถูกรางวัลใหญ่ๆด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็คิดว่ายังไม่น่ามีอะไรรุนแรงนะครับเพราะว่าดาวส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในเรือนชะตาที่ดีนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเราโดยตรงก็แปลความหมายว่าเรื่องสุขภาพเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บป่วยก็ไม่น่าจะมีอะไรรุนแรงอาจจะมี โรคประจำตัวอยู่บ้างก็เป็นแค่การหายานะครับมาทานหรือไปหาหมอตรวจเพิ่มเติมแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสหรือรุนแรงแต่ประการใดเพราะว่าดาวพระเกตยัง โยกหน้าถึงลัคนาราศีกรกฎของคุณก็ยังถือว่าดาวพระเกตยังคุ้มครองตัวของคุณให้ไม่มีอันตรายใดๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับสิ่งที่น่าจะกังวลใจมีอยู่สองเรื่องสำคัญเพราะว่ามีดาวอังคารนะครับยังอยู่ในเรือนของวินาศอยู่ดาวอังคารในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎหมายถึงเรื่องของบริวารหรือลูกน้องในช่วงนี้บริวารหรือลูกน้องของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตกเรือนวินาศก็อาจจะทิ้งงานไปหรือทำงานให้เกิดความเสียหายทำงานให้เกิดความล่าช้าก็เลยทำให้งานสะดุดหรืองานติดติดขัดๆนะครับ ฉะนั้นตำแหน่งของบริวารหรือลูกน้องยังตกเรือนเสียไปจนถึงวันที่สิบพฤษภาฉะนั้นช่วงนี้คุณก็ต้อง control บริวารลูกน้องอย่างใกล้ชิดหากปล่อยปละละเลยเมื่อไหร่เดี๋ยวงานไม่เสร็จจะเกิดปัญหาที่จะต้องแก้ไขในภายหลังอันนี้ก็ต้องระวังไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับแต่หากไม่ใช่เรื่องบอกของบริวารก็เป็นเรื่องของบุตรหรือเรื่องของลูกแล้วกันถ้าครอบครัวใดมีบุตรมีลูกในช่วงนี้ตกเรือนวินาศอาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยได้เจอเจอกันหรืออาจจะมีความคิดความอ่านจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ก็ต้องพยายามประคับประคองด้วยเช่นกันหลังพ้นวันที่สิบพฤษภาไปแล้วจะดีนะครับแต่ถ้าลูกคุณมีเคราะห์มีเรื่องเจ็บป่วยมีปัญหาที่จะต้องไปสะสางไปเคลียร์ก็น่าจะอยู่ในช่วงพีเรียดดังกล่าวก็คือไม่เกินวันที่สิบพฤษภานี้นะครับฉะนั้นสตอรี่เรื่องราวต่างๆของชาวลัคนาราศีกรกฎที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้ก็น่าจะครบถ้วนทุกรายละเอียดสำคัญสำคัญฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ติดตามผมก็อย่าลืมนะครับกดหัวใจกดแชร์เยอะๆด้วยนะครับแต่ถ้าท่านใดที่อยากจะให้ผมตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกก็ติดต่อที่หน้าปกได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากเอาไว้และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ